สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลมารีวิวสั้นๆ ให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาได้ชมเพิ่มเติมกันนะคะ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวสั้นๆให้ชมกัน3เล่ม เล่มแรกก็จะเป็น ด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดยุคต้นๆ เก่าบ้านๆของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์เล่มนี้ก็สวยเล็กพกพาง่าย พกพาสะดวกนะคะ เล่มนี้ก็รวมด้ามฝัก ก็6 นิ้ว เฉพาะใบก็4 นิ้ว วันนี้ก็ได้นำมาให้รับชมกันนะคะ เล่มนี้ก็สวยงามนะคะ ตอกลายน่องสิง ของช่างชิม เก่าเดิมๆ เก่าบ้านๆ เก่าธรรมชาตินะคะ เป็นมีดยุคต้นๆเลยของหลวงพ่อเดิม ทั้งด้ามและฝัก เล่มนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ จะเป็น ด้ามงาฝักไม้ เก่าเดิมๆ เก่าบ้านๆ เก่ายุคต้นๆ เป็นด้ามงาเก่าแตกธรรมชาติ ฝักก็จะเป็น รัดด้วยหวายนะคะ เก่าบ้านๆ ก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้ชม มารีวิวสั้นๆ เล่มนี้ก็รวมด้ามฝักก็7 นิ้ว เป็นลายยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ขนาดพกพานะคะ วันนี้ก็ได้นำมาให้ชมขนาดพกพา มารีวิวสั้นๆให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคล ของครูอาจารย์ ได้ชม ได้พิจารณากันอีกรอบหนึ่ง พิจารณากันดูนะคะ สนใจยังไงก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลย เล่มนี้ก็จะตอกลายสีมาใบโพครึ่งใบ ตอกลายไทยลวดลาย อีกเล่มหนึ่งก็จะ เป็นมีด ยุคต้นเหมือนกันของเล่มนี้ก็จะเป็นมีดของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวลนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกัน เล่มนี้รวมด้ามฝักก็5 นิ้ว เล่มนี้สันมีดจะหนานะคะ ใบมีดก็จะ สนิม คราบไข่สนิมก็จะขึ้นตามกาลเวลา กลั่นแน่น ใบมีดสวยงาม สันมีดก็จะหนา ตะกรุด ฝัง3 ดอกนะคะเล่มนี้มีดหลวงพ่อรุ่ง ขนาดพกพา เดินทางไปไหนใกล้ไกลพกพาง่ายพกพาสะดวก ท่านที่มีความศรัทธา ในวัตถุมงคลของครูอาจารย์แต่ละท่านนะคะ ให้ วันนี้ก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้รีวิว ได้พิจารณากัน สนใจยังไงก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลย หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่ 0926629665 รุจิการนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ วางไปเลย